สวัสดีค่ะ มาเข้าครัวทำเมนูอร่อยกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้มีเมนูหมูสับผัดผงกะหรี่ทรงเครื่อง ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมเราจะใช้เป็นหมูสับ 200 กรัม หอมใหญ่ ใบขึ้นฉ่าย แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง มาเริ่มผสมกันเลยค่ะ แม่ผึ้งจะใช้นมข้นจืด 100 กรัม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนชา ส่วนผงกะหรี่นะคะ แม่ผึ้งจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง เติมความอร่อยเข้มข้นด้วยน้ำพริกเผา 1 ช้อนโต๊ะ สามารถใส่น้ำมันน้ำพริกเผาเพิ่มลงไปได้นะคะ สีจะสวยมาก ไข่ไก่เราจะใช้ 2-3 ฟอง นำมาตอกแล้วก็ผสมกันก่อนนะคะ พอเมื่อเราใส่ลงไปในน้ำผัดผงกะหรี่ก็จะทำให้เข้ากันได้ดี แล้วก็รสชาติละมุนด้วย นี่ค่ะ ค่อยๆตีผสมให้เข้ากัน ก็จะได้ซอสน้ำผัดผงกะหรี่เข้มข้น สีสวยหอม แล้วก็รสชาติอร่อยลงตัวเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ 1-2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ นำลงไปเจียวให้หอมเลย เมื่อกระเทียมเจียวเริ่มเหลืองแล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันจนหอมเลย กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ แม่ผึ้งจะผัดหมูกับกระเทียมนะคะให้เข้ากัน ให้หมูเนี่ยสุกประมาณ 80% แล้วก็ปรับไฟให้เบาที่สุดนะคะ ใส่น้ำผัดผงกะหรี่ลงไปครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเหลือเก็บไว้ก่อนนะคะ วิธีนี้จะทำให้เนื้อหมูสับของเรานะคะ มีความนุ่มละมุนไม่แข็งกระด้าง ทานอร่อยยิ่งขึ้น ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ให้ใส่น้ำผัดผงกะหรี่ที่เหลือลงไปนะคะ เรายังใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ จะทำให้เราได้หมูสับผัดผงกะหรี่ที่มีน้ำเยิ้มๆแบบนี้ค่ะ ทานแล้วอร่อยมากๆ ใส่พริกชี้ฟ้าแดง ใบขึ้นฉ่าย แล้วก็ต้นหอมลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หมูสับผัดผงกะหรี่นุ่มฉ่ำหอมน่าทานมากๆ จะตักเสิร์ฟเป็นเหมือนอาหารจานเดียวราดข้าวร้อนๆ อันนี้ก็นุ่มฉ่ำน่าทานมากๆเลยค่ะนี่ น้ำผัดผงกะหรี่เยิ้มๆ หมูสับเด้งๆนะคะ รับรองเลยค่ะว่าจานนี้อร่อยติดใจแน่นอน หรือจะเสิร์ฟเป็นกับข้าวอาหารจานโปรดก็ได้เลยค่ะ หมูสับผัดผงกะหรี่แบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง รสชาติเข้มข้นหอมฉ่ำอร่อยแน่นอน ทุกท่านลองทำกันดูนะคะ มากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้ง จะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยๆในทุกๆวันเลยค่ะ